ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้มาหาอาจารย์เฮงๆครับนี่ มาดูโอ้โห ตัวนี้เจ้าอะไรนะครับ
บังเดี่ยวครับผม
นกต่อตัวหลักเนาะ
ครับ
ตอนนี้ มีคารมไหมอาจารย์
มี
มีคารม
คารมป่าธรรมดา
เป็นเสียงใหญ่เนาะ
ครับเสียงใหญ่
ต่ออาชีพนะครับป่าร้อยนะครับ
ครับดุ
ดูแกใส่ปลอกขาไว้มั้ง ปลอกเลดนะใช่ไหมครับ
ครับครับใส่ไว้กลัวจำไม่ได้
กลัวจำไม่ได้ <laughs> นี่ครับ วันนี้มาจัดนกต่อเก่งๆเข้าใครสักตัวนานๆนะอาจารย์นอนกไม่ได้ลงคลิปผมก็ไม่ว่าง
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้หยุดงานกันเลยแวะมาหานะครับ
ใช้ได้ดุ
เฉลยเยอะยังตัวนี้
ไม่โอ้เยอะแล้วไม่ค่อยได้ลากมันอยากเอาไปต่อก็ต่อตอนไหนถ้ายิ่งลากยิ่งเก่งตัวเนี้ย
จับตอนไหนเล่นได้ตอนนั้นตัวนี้
จับตอนไหนเล่นได้ตอนนั้น
เปลี่ยนมือหลายทีอันนั้นนกฝึกใช่ไหมครับ
นกช้ำ
นกชำ
นกช้ำฝึกแล้วแหละได้เฉลยคนละสามตัวสี่ตัว
นกชำ อ๋อ อย่างนี้กี่กุกครับเนี่ย
ตัวนี้กุกเดียวนั้นสองห้อย
อันนี้กี่กุกไอ้บางเดียวนี่
อันนี้สองห้อยแต่นั้น
สองห้อย
นานๆ
นานๆจะห้อย
นานๆจะห้อย
โอ้อันนู้นก็นกฝึกหมดเลยใช่ไหม
นกฝึก
นู่นครับนกฝึกใครสนใจนกฝึกอาจารย์ก็มีนะครับติดเฉลย3ตัว4ตัว1ตัว2ตัวแล้วแต่
มันไม่ได้ออก
มันไม่ได้ออกมากัน
ขี้เกียจออก <laughs> ไม่รู้จะต่อทำไม
แต่ไอ้นี่จับตอนไหนเล่นได้ตอนนั้น
จับตอนไหนเล่นได้ตอนนั้นมันเก่าแล้วแต่ไม่ค่อยได้เอาออกหรอกนานๆอยากไปก็เอาออก
อันนี้นกกี่ปีครับบางเดียวนี่
แต่ โอ้2 ปีได้แล้วแหละแต่นี้ก็ใช้ได้ไอ้
เอา อันนี้นกฝึก
นกฝึกนี่ก็ใช้ได้
ใครสนใจอาจารย์ก็แบ่งเนาะไปฝึกกันเอา
แบ่งแบ่งไปฝึกกัน
ฝึกไม่ทันว่างั้นแต่ก็ติดเฉลยแล้ว
<laughs> ไม่ต้องฝึก
นี่อย่ามาดูตัวเก่งนี่ครับ ตัวไหนมีอ่างเหมือน
ไม่มี
ไม่มีเนาะอันนั้นตัวไหน
ครับไม่มี อ๋ออันนั้นนกดินหมดเลย
อ๋อไอตัวแขวนอยู่นี่
อ๋อนี่นกนั่นแหละนกอายุกงยังไม่ได้ฝึก
อ๋อขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วแหละ
อาจารย์แกเลี้ยงนกขึ้นดีนะครับคัดแต่หัวไปเลยนะอาจารย์นะ
ตัดหัวโอ้ไม่เอา <laughs> เปลืองอาหาร
เปลืองอาหารว่างั้น อันนี้เป็นเสียงเล็กนะครับ เล็กหองหอง
เสียงเล็ก
นี่ตัวนี้เสียงหองดีกี่ปีครับตัวนี้อาจารย์ ขวบกว่า
ประมาณขวบนี่แหละ
ที่ผมมารอบแล้วนู่นแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ดูครับ
ตัวนี้เสียงใหญ่เหนียว
นี่เสียงใหญ่
ดีเหนียว
ใหญ่หอง ป่าร้อยนกกี่ปีนะอาจารย์
2 ปีกว่าแล้วล่ะ
อ๋อ2 ปีกว่าแต่เฉลยมันเยอะ
เฉลยมันเยอะ
เล่นดี ยังไม่นกกำลังเล่นน่ะเนาะ
โอ้กำลังเล่นกำลังสดไม่ค่อยได้ออกมันเฉยๆมันกำลังสด
นี่ครับดูครับ อันนี้ติดเฉลยกี่ตัวตัวนี้
3-4 ตัวมันเนี่ยพวกนี้ประมาณนี้เนี่ยไม่ได้จำประมาณ 4ตัวครับ
3-4 ตัว ไอตัวนี้ 1 กุกไอ้นั้น 2กุก
ไม่หนึ่งกุกหมดเลยอันนั้น
1 กุกหมดเลยเนาะคู่นี้
ครับครับหนึ่งกุกหมดเลยนี่สองห้อยนานๆห้อยหรอก
อันนั้นยังไม่ได้ฝึก
ไม่ได้ฝึกเอาเดี๋ยวเอาไปฝึกทีหลังตอนนั้นมันสู้พวกนี้ไม่ได้หรอกมัน
สู้พวกนี้ไอพวกนี้คือเกณฑ์ได้ละ
อ่าครับครับเอาไปนั่นมันไม่ได้ลากมันไม่ได้ฝึก
ไอตัวนี้เล่นได้หมดวันนะ
โอ้เล่นได้หมด
เล่นได้หมดวันเปลี่ยนหน้าไปไม่มีสน
เล่นได้ ดู อ๋อ
ดูครับ โอ้ยนี่ คารมตัวไหนหนากว่าเขาอาจารย์
พอๆกัน
พอๆกัน
ก็ถือว่าเก่งเลยล่ะ
ตัวไหนตัวนี้อะครับ
ตัวแรกอะลุง
ตัวแรกชื่ออะไรครับ
แต่ไม่ได้ฝึก
ตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่ได้ตั้งชื่อ
ไม่ได้ตั้งชื่อ เอ้าถาดเขียวกับถาดแดงอะเผื่อ FC สนใจนะนกฝึกก็แบ่ง
เหนียวเหนียวทั้ง
โอ้เหนียว
เหนียว
นี่นกก็ขวบกว่านะอาจารย์เนาะ
ครับครับประมาณนั้น
โอ้สวย
สองตัวนี้นิ่งหมดแล้ว
สายป่าภูเขา
นิ่งหมดแล้ว
อันนี้นกภูเขานะใกล้ๆภูเขา นกคูน เออ ตื่นไก่ตื่นไก่
เอา
บังเดี่ยว เล่นคนด้วยมั้งนะบังเดี่ยวอะ
เล่นหมดเล่นหมดทุกตัว
เล่นหมดทุกตัวขนาดนกป่านะเนี่ยอาจารย์ติด
เล่น
แกเล่นกับนกดีนะครับ อยู่ที่เราเล่นกับมันนะอาจารย์เนาะ อันนี้คือได้มาประมาณเดือนสองไม่ถึงเดือนมันขึ้นเลย
ไม่ถึงเดือนอาทิตย์เดียว
ขึ้นไว อันนี้คือฝึกได้แล้วนะครับ ได้เฉลยแล้วนะครับ อันนี้ก็เสียงท้วมๆเนาะคูไปคูมาเนาะ
เสียงดีเสียงใช้ได้เอาเก็บเสียงใช้
นี่ครับ
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่บังเดี่ยวบังเดี่ยว
โอ้ดูวงในเหนียวแน่น
นกเขานี่กิบปีกเรียกเลยใช่ไหม
โอ้ขิบจิกพอลงมาก็ขิบนกติดนี่ไม่มีตื่นจะติดจิกอย่างเดียวจิกนกอย่างเดียว
บังเดี่ยวบังเดี่ยว ดูครับ ป่าร้อยอาจารย์ฝึกเองเนาะตัวนี้
ฝึกเองฝึกเองครับ
นกป่าร้อย นี่ครับบังเดี่ยวบังเดี่ยว
ขนแมวเยอะในคอนะ
เส้น
ขนแมวเยอะ
นกหมานนกหมาน ติดวันสูงสุดกี่ตัว
วันละ
สามตัว
วันละสามวันก่อนนะได้สามแต่ไม่ได้ถ่าย
อ๋อเพิ่งออกอะ
ครับเพิ่งออก
แต่ก็บอหมดวันแป๊บเดียว
เฮ้ยแป๊บเดียวช้าไม่ถึง2 ชั่วโมง
เล่นสายไฟได้ไหมตัวนี้
ได้หมด
สายไฟต้นไม้พุ่ม
ได้หมด
ได้หมดไม่เลือกนะครับ ตัวนี้เกรด A นะครับเอากับอาจารย์เฮงๆไปไม่ค่อยพลาดไอ้คู่นี้ก็ไม่พลาดแน่นอนถ้าใครสนใจ
ไม่
คือนกฝึกไว้ระยะหนึ่งละกลางนกกลางเก่ากลางใหม่พูดอย่างนี้เถอะ
มันไม่ได้ลาก ไม่รู้จะต่อมาทำไมในกรงรวมก็เยอะแยะ
เยินกรงรวมก็เยอะแยะไอ้ตัวนี้ไอ้นี่นกฝึกไหมอาจารย์
นี่ก็ฝึกแล้ว แต่มันเป็นสองกุกตัวเขาไม่ชอบสองห้อยเหมือนกัน
ไอ้บางเดี่ยวนี่ก็นานๆห้อยแต่หมานดี
นานนานห้อย
เออนี่ครับไหนๆมาจดดู อันนี้สองกุกแกมเนาะ
สองแกมอันนี้ก็นานๆนานๆ
อันนี้ได้เฉลยยังจัน
ได้แล้วสามสี่ตัว
สามสี่ตัวเหมือนกัน
แต่มันเป็นนกขี้ตื่นหน่อยแต่มันมันดุมันขี้ตื่นแต่มัน
เออ ดูนกอาจารย์นะครับ ขนาดตื่นๆนะครับ ดู
ดุนก
ดู อ้าวใครสนใจนะครับ
มันเป็นนกขี้ตื่น
เออตื่นแต่เล่น
เออตื่นแต่เล่น
ปากเบาดี
เออ
อู้เสียงออกใหญ่เนาะ
เออครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็แวะมารีวิวให้เลย เดี๋ยวรับตัวไป
ขี้เกียจเปลืองอาหารอาหารก็แพง
เออ
ไม่ไหว
ดูครับดูครับ
มันน่ะติดตื่นตื่น
นกมันได้อายุแล้วอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ได้อายุเท่ากันเนี่ยอายุมันได้มาปีเดียวกัน
ใครชอบตัวไหนก็โทรมานะครับ ตัวนี้จะเสียงออกกลางอันนี้ก็กลางปีน
ครับใหญ่ออกใหญ่ๆ
อันนี้จะเล็กของ
อืม
ไอ้บางเดียวนั้นใหญ่เลยนกต่ออาชีพ อันนี้เป็นคือนกฝึกดาวรุ่งเนาะนกฝึกดาวรุ่ง
เออเออเก็บเอาไว้เฉยๆเก็บเอาไว้เออ
เอาไว้แบ่ง FC นี่แหละเนาะรอผมมาอยู่
เออ ปล่อยไปเป็นกองแล้วมันไม่ดีก็ปล่อย
ปล่อย ดูครับบางเดียว วงนอกดีวงในเหนียว
โอ้วงไอ้วงนอกดีเหนียว ถ้าลากอีกสักหน่อยก็มันไม่ได้ลากเอาอยากเอาไปคิดไปต่อมันก็เออไปต่อโอ้ยยิ่ง
เอาไปต่อมันก็ได้โลดแล้วยิ่งติดยิ่งบ้า
เออยิ่งสายเมืองยิ่งอะไรนั่นโอ้
<laughs> ยิ่งไวแต่เราก็ไม่ค่อยอยากได้อีกเนาะ
เออยิ่งไว ไม่ค่อยอยากได้
ดูมันดุมันเสือกกรงอะเนาะกรงมันรูใหญ่ด้วย
เออโอ้ ดุมัน
นี่ น่ะขี้ตื่นแล้วเนาะ
เออมันขี้ตื่นแต่มันปากเบามันขี้ตื่นแต่มันปากเบาไว้ใจ
แต่เล่น แต่ถ้าเล่นก็เล่นยาวๆอ่ะเนาะนกอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยนะนกสายป่าอย่างนี้นะครับ
เออ <laughs> มันตื่น
มีคารมทุกตัว
เออมีทุกตัวแหละ
เนี่ยครับ เอาใครชอบลีลาตัวไหนนะครับอันนี้3ตัวนี้เป็นนกฝึกต่อดาวรุ่งนะครับ ไม่ต้องถามหานะครับหางสวยๆเพราะว่านกสายป่าจะเป็นอย่างนี้ครับดูขนาดนกต่อยังกุ้นเลย
<laughs> ไม่มี
โอ้เสียงใหญ่เนาะ
เสียงใหญ่อันนั้นดุหมดแหละดุ
กลางปีนใหญ่อันนี้กลาง
อืม
อันนี้เล็กหอง
อืม
สองบ่อยไหมอาจารย์ตัวนู้นนะ
ตัวไหน
ตัว
ไม่บ่อยหรอกนั่นก็ไม่บ่อยไม่บ่อย
นานๆ
ตอนแรกเอามาก็กุกเดียว
นกแบบนั้นจะหมานเนาะ
ต่อมากุกเดียวแล้วทีนี้มัน
มันมาหลุดสอง
มาออกสองได้ไง
มันเลยมันขึ้นดีก็เลยต้องเก็บไว้
เอา ต้องเก็บไว้มันขึ้นดี
<laughs> เดี๋ยวอาการมันแปลกๆนะมันจะดิ้นๆแต่คูนะ
โอ้กุโม่ดุ
ถ้าอยู่ในพะเนียดก็จะเดินวนๆแล้วก็คูเนาะตามสไตล์ดูเราดูรู้เลยนก
เออครับครับมันดุมันดุ แต่มันไม่กลัวหรอกมันนั่นมันกลัวมันขี้ตื่นแต่มันเอา
น่าเห็นไหม นี่ครับ ถ้าใครเอาไปลากได้นี่เก่งเลยนกแบบนี้ครับ
เออ
ลากได้ทุกตัว
ลากได้
รับประกันได้เลยครับนก3ตัวนี้ อันนั้นไม่ต้องลากครับ
โอ้นั่นไม่ต้องลาก
เก่ง <laughs>
เจนแล้วมันจะตีอย่างเดียว
ดูเลยครับดูเลยใครสนใจตัวไหนเดี๋ยว
อะอะ
จัดให้นะครับดูครับเล่นคนดูแกเล่นกับมัน อันนี้ก็เล่นได้
เล่นเล่น
โอ้โหแก
เล่นคนหมดคูคนหมดแล้วไอ้นั่นแต่ไม่ค่อยอยากเล่นกับมัน
แล้วอาจารย์ดิด
มันเห็นหน้าคนแล้วมันชอบจะนั่นใส่มันจะวิ่งใส่เอาหัวคุ
น่ะดูครับแกเล่นกับมัน ถ้าตัวไหนไม่ค่อยนั่นก็ไม่เอาไว้อีกเนาะไม่ถูกตา
โอ้ไม่ เอา
นี่ครับต้องคัดอย่างนี้ครับเน้นๆ
ตัวนี้เสียงดีเสียงห้องดีตัวนี้
เสียงห้องดิ เรียกครูด้วยนะ
อืมเรียกครูเรียกครูตลอดเออไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ ตามภาษานกเสียงใหญ่นะครับ
อืม
ป่าร้อยนะครับไม่ใช่ลูกผสมนะครับชุดนี้
ใช้ได้หมดที่คัดไว้นี่มันขึ้นใช้ได้เออ
<laughs> ดูครับ คูกันลืมลืมลืมเลย
มันอยู่ด้วยกันเป็นชินแล้วมันอยู่นั้นชายคาเดียวกัน <laughs> มันอยู่ชายคาเดียวกัน
เอาดีเนาะ
เอาดีมันเอาดี
ไอเนี่ย ดีทุกตัว
อืม อยู่ที่ไปฝึกเอานี่ก็ฝึก
ใจ มันดีแล้วนกขวบกว่า
เออได้สามสี่ตัวนี่ก็ได้ตัวละสามสี่ตัวแค่นั้น
ที่อาจารย์แกคัดไว้นี่คือไม่พอเดือนคือมันขันมันคูนะครับมันขึ้นไว
ครับผม อืม
50ตัวจะมีสักตัวนึงนะอาจารย์นะคัดไว้เนาะอย่างนกแบบเนี้ยเนาะ
โอ้ มาต่อมาเท่าไหร่ปล่อยไปทีละ40ไม่
ต่อ40ได้ตัวเดียวเลย
เออปล่อยไป
<laughs> นี่ติดเฉลย 3-4 ตัวนะครับนก3ตัวนี้ นกฝึกดาวรุ่ง แก่ครูทั้งนั้นนะครับ ดูครับอุ้ยเนี่ยครูขนาด
โอ้ขีบปีกหมดถ้าคนอยู่ห่างนี่ห้อยไว้ในขีบปีกหมดทุกตัวขีบหมด
กิบปีก เรียกครูใส่กันเลยเนาะ
ครับขีบปีกทุกตัว
ดูครับดูไม่มีตัวไหนยอมไอ้นี่ทรงอาการแปลกๆแต่สู้ดี
โอ้อาการแปลกๆแต่ดุร้าย
มันจะเป็นนกหมานนะครับสไตล์นกหมาน
<laughs> มันแคะเลยไม่อยากใส่แต่มันไม่กลัวมัน
ปีก ลายสนับสวยทุกตัวนะ เล็บเลิบสมบูรณ์ทุกตัวนะครับนก
มันทำท่ามันจะกลัวๆแต่มันโอ้มันตี
นี่ดูครับโอ้แก่คูดีจังไอ้นี่ ถาดเขียว
โอ้กว่าจะฝึกกว่าจะนั้นก็ยากอยู่
ขึ้นไวจริงแต่
มันมาทิ้งไป
ดูลายเม็ดคอครับ FC สนับปีกแตกงามดี
ทิ้งไปเยอะ มันเหมือนจะกลัวแต่มันไม่กลัวนะมันมา
ไม่กลัวนะ กลัวคนนี่แหล้ว
มันกลัวคน
ไม่นกมันยังไม่ได้ลาก
มันตื่นมันตื่นอย่างนี้เอง
ดูนกยังไม่ได้อายุแกนะครับดูครับ
ที่เลี้ยงอย่างนี้ ไม่ได้นั่น
นั่นก็กุกเดียวเนาะ
ถ้าผูกเดียวตอนนั้นเสียงเล็กออกเล็ก
อันนี้รออายุ
ใช้ได้แต่มันไม่ทันตัวนี้มันยังไม่ทันพวกนี้มันมาทีหลัง
ขนป่ายังไม่หลุด ขนป่ามันยังไม่หลุด
ใช่
นี่นะครับแกเลี้ยงนกอูดูครับธรรมชาตินี่ครับบ้านแก ธรรมชาติมากนะครับ อันนี้คือผ่านตาพอแบ่ง FC ได้เนาะ
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเรียกแล้ว
เรียกเรียกดีแล้วขึ้นหมดแล้ว
มันขึ้นแล้วเนาะนกอะ นกกี่เดือนตัวเนี้ยอาจารย์
มันไม่3 เดือนเลยเนี่ยแต่มันขันตั้งแต่แรกๆมันขันตั้งแต่แรกๆแล้ว
3 เดือนนะครับดู 3เดือน หรือใครสนใจอยากได้ไปชำรออายุเดี๋ยวถามแบ่งให้นะครับเอาไปรอนะต้องเอาไปรอถ้าไปฝึกเสียเลย
โอ้น่าจะฝึกได้อยู่มันขึ้น
ฝึกได้อยู่เนาะ <laughs> อยู่ที่คนนะครับ
อยู่ที่คนอยู่ที่เจ้าของแล้วนั่น
เอาดูครับไอ้พวกนี้บ้าคูสุดๆ อาจารย์เราเอาบังเดียวไปแขนเดียวให้ผมฟังหน่อย ตอนนั้นไม่ต้องห่วง <laughs> อือหือ อือหืออือหือ โอ้นานๆมาครับผมดูครับ
เอาเอาเร็ว เร็ว แต่ไปป่า
เย่ปากเบาดีเนาะอาจารย์เนาะ
ไปป่านี่มันรู้งานแล้วไป เวลาไปป่าอยู่บ้าน
นกรู้งาน
นะอยู่บ้าน
น่าคันละมีหนักมีเบา
เออมีหนัก
เนี่ยดูครับดูครับเรียกเบาๆ เนี่ยกึกกึกกึเนี่ยครับ
แต่ชอบเลี้ยงอย่างนี้เนี่ยเวลาไปตามป่าก็ชอบเสียงเนิบๆอย่างนี้
เนี่ยครับ
<laughs> เวลา
แกชอบเสียงเนิบๆเหมือนกันไอ้พวกนี้โคตรไวเนาะอาจารย์เนาะ
มันไว้มัน
ไวเกิน <laughs> อะไรอยู่ที่คนชอบนะครับเดี๋ยวผมจัดไปนะครับนกใครชอบตัวไหนก็โทรมานะครับ ไอ้ชุดนี้คือผ่านตาแกละ
นะเวลาเห็นเจ้าของก็
เออ
ไม่ค่อยอยากเล่นกับมัน ตอนแรกมันก็เปียวนั่นแหละพอออกต่อบ่อยๆแล้วมันเออ
แกเลี้ยงนกดีนะครับ
เป็นคนที่ไหน
บรรยากาศบ้านแกดีด้วยนะครับผม เนี่ยครับโอ้นี่ใครชอบถาดเขียวนะครับ อันนั้นเดินยั่วนกครับเดินยั่วนก นี่ครับใครชอบนะครับ
ใช้ได้หมดเหนียวหมด สามตัวนี้ผมว่าใช้ได้
นานๆ มาหาอาจารย์แกมาบ่อยเดี๋ยวไม่มีนกแบ่งเพราะว่านกมันมีไม่หลายตัว <laughs> เดี๋ยวลงไปนี่ก็เกลี้ยงแล้วครับเนี่ย นี่ครับดูครับกินไปขันไปนะบังเดียวแน่นอนจริงๆอาจารย์
เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้กินข้าว <laughs> นี่วิธีเลี้ยงนกของแกไม่ให้มันอิ่มตลอดเนาะเติมเรื่อยๆเนาะ
บางที ที่ถาดน้ำจนแห้งบางทีลืม
โอ้ยแต่นกเขาอึดอยู่แต่ก็เราไม่นั่น นี่ครับ ตัวนี้นกยังไม่ถึง4 เดือน3 เดือนกว่านะครับ จดครูไหมนะอาจารย์
ครูหมอ
ครูหมดอ่ะลองไปเทียบครูให้ฟัง
ครู
เอาตัวไหนก็ได้
อันนี้ก็ได้บางเดี๋ยวนี้ก็
บางเดียวก็ได้อ่ะ
ครูหมดแล้ว
นี่ครับอาจารย์แก วันนี้อยู่บ้านพอดีแกก็อยู่จะอยู่ตลอดหรือเปล่าช่วงนี้
อ่ะ
ดู
จดครูหมดแล้วล่ะ
อ๋อบางเดียวใส่ก่อน
เสียงดีใช้ได้เล็กของ
เล็กของ กำลังถ่ายขนเป็นขนบ้านแล้วเนาะ
กำลังถ่ายขนกำลังถ่ายขนแล้วเพราะว่ามันผ่าน
แสดงว่าได้มามันกำลังช่วงถ่ายพอดี
กำลังถ่ายขนพอดี เหนียวเหมือนกันเนี่ยเอาไว้ฝึกเล่นเอาไว้นั่น
ตัวนี้ใครเอาไปรอได้นะเก่ง
ตอน ใช้ได้ใช้ได้ดูแววนกแล้ว
ถ้างั้นไม่เอาไว้หรอกอาจารย์แกไม่เอาไว้หรอก <laughs> ไอตัวนี้เฉลยตัวนี้บ่
อันไหน
ไอตัวเนี้ย
พวกนี้เฉลย
ไอพวกนี้ก็เฉลยบางเดียวหมดใช่ไหม
เฉลยบางเดียว
แสดงว่ามันจับเฉลยเป็นต่อดี เฉลยบางเดียวนี่นะครับตัวต่อไอพวกนี้มา
ขนแมวเต็มคอเนี่ยขนแมว
นกหมันนกหมันเนี่ย น่าจะจัดตัวนี้แล้วครับไป อาจารย์แกจะแบ่งหรือเปล่า <laughs> โอ้ดูพวกนี้มันสุดยอดจริงๆครับนี่ โอ้นี่จานเนาะ
โอ้ใช้ได้
เข้าพเนียดดิ้นมากไหมแย่ขึ้นเอาเลยมั้งเนี่ย
ไม่ เท่าไหร่
ก็ปกติแหละปกตินกใหม่ แต่บ้าคูดีจัง
แต่อยู่กับผมนะมันไม่เท่าไหร่ไม่ดิ้นเท่าไหร่แต่ไป
เปลี่ยนหน้าไปก็
ไม่รู้มันไม่รู้มันก็มีบ้างนั่นแหละแต่เอาไป
เปลี่ยนหน้าไปมันก็ต้องใช้เวลาปกติครับปกตินก
แต่เรื่องใจนี่นั่นอยู่แล้วใจพวกเนี้ย
ใจดี โอ้แก่ครูนกเขานี่มันไม่คูเสด็จมันเนี่ย
เหนียว โอ้คูโอ้เรียกไวคูไว
คารมหนาด้วยนะดูทรงเนี้ยค่อนข้างหนาไหมจันนก
ค่อนข้างหนา ลงบางทีก็เห็นเงียบไปนี่ไม่ต้องนั่นลงคลิปปีก
ทุกตัว
เห็นเงียบไปไม่ต้องนั่น
อันนี้กลางออกใหญ่อีกนะคูไปคูไปเสียงออกละ
กลางออกใหญ่
อ่ะเดี๋ยวผม ให้ชม
ไม่เปรียวหรอก
ไม่ค่อยเปรียว
เปรียวแต่ไอ้นั่นเนี่ยตัวเดียวไอ้พวกนี้ไม่เปรียว
เอ้ยนั่นตัวเดียว ใครชอบนกเปรียวๆก็จัดได้ แต่เก่งนะนกเปรียวๆเนี่ยนี่ลายสนับปีก ขนลายเม็ดคอเล็กๆอันนี้ถาดแดง นี่ครับสายปลาภูเขา
นี่ก็หิ้วมาไม่เปรียวหรอกแต่แบบผมหิ้วมาก็ไม่เปรียว
อันนี้มันก็ไม่มันนี่ประมาณนี้ตื่นกล้องใกล้ไม่ได้ใกล้ไม่ได้แต่สู้
ตัวลายอะนะ ไอ้นี่ตัวลายเนี่ยไอ้เนี่ย
เอา อันนี้ดาวไลน์ <laughs> อ่ะใครสนใจก็โทรมาเนาะอาจารย์เนาะแบ่งของเล่นแบ่งกันไปเล่น
ครับผม
หนูบางเดียวมันหิวข้าว
หิวข้าวไม่ได้ให้มันกิน
<laughs> เอา
ไม่ได้ให้มันกินเพิ่งดูว่าเขาอาบน้ำ
นะครับใครสนใจแบบไหนนกต่ออาชีพดูแกเล่นกับมัน เนี่ยครับ นี่นกป่าร้อยนะครับ แก
เลยใส่กำไรข้อขาด
ส่วนมากแกจะเล่นตั้งแต่ได้ใหม่ๆเลยเนาะมันก็จะคุ้น
เออครับถ้ามันจะเล่นพวกนี้ก็เล่นได้แต่มัน
เดี๋ยวดูลายสนับปีกบางเดียวหน่อย ขนหนวดแมวเยอะ
เยอะคอ
ดูบัวดำปือเลยเนาะ
คือ อ่า
เนี่ยครับ
เอาไปเปลี่ยนมือไปไม่ยากเอาไปเปลี่ยนมือไปก็เล่นเล่น
นกภูเขามันก็จะเด้งๆทีมงานเคยเอาไปเล่นไหมตัวเนี้ย
เก่าแล้ว
น่ะเห็นไหมดูมันดิ้นอย่างนี้มันเอาอีกนะ
มันไม่กลัวหรอก
โอ้โห สองแกมนะครับใครชอบนะครับตัวนี้ เขารู้ใจนี่เล่นไปเถอะเนาะนกพวกนี้
อ๋อรู้ใจนี่เล่นไปแล้วนะเห็นกลัวเข้าไปแล้วมันดิ้นแต่มันก็ดีนั่นแหละมัน
นะครับใครอยากได้ของแท้ต้องค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์มีวันนี้มีรีวิวแค่
ดิ้นแต่มันดุ
4-5 ตัวเท่านั้น
เออ
ไอตัวนั้น3 เดือนก็บอก 3 เดือนนะครับจดครูสู้นกขันทั้งวัน
เออเออ ไอ้นั่นนะโดนโดดใส่เขาโดดตีเขาแล้วก็คูนะ ตีเขา
เนี่ยดูพอผมเข้าไปมันตื่น <laughs> จะสู้ดี
อืม
ปากเบาดีเนาะอาจารย์เนาะ
ปากเบาปากเบาทุกตัวนั่น
แย่ขึ้นเอาเลยเนาะ
แต่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่น
ใครชอบก็โทรมาครับสำหรับนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับ อาจารย์ เฮงๆเพียงแค่นี้ครับสำหรับนี้สวัสดีครับผมอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
โอ้ใช้ได้นกชุดนี้
เหนียว
เหนียวดีใจดีจังเนี่ยใครได้ไปคุ้มค่าเลย <laughs> นี่เดี๋ยวให้ชมเฉลยเจ้า
บางเดียว
บังเดียวนะครับปล่อยไปประมาณกี่สิบแล้วอาจารย์
โอ้40ไป40ไปแล้วแจกครับมั่ง
40-50แล้วอยู่ในกรงนี้อีกเป็น10กว่า
ปล่อยไปเลยปล่อยไปวันละตัวสองตัว
เอาโอเค
อืม